นายอำนาจน่าดูนะครับจากรายงานผู้สื่อข่าวจากรายงานที่ห้างมาบุญครองนะครับขณะนี้เราอยู่ในงานของ J-Rock นะครับ จัดขึ้นโดย เราสาวก คอสเพลย์แล้วก็เราเกมออนไลน์ทั้งหลายนะครับเราจะมาชมบรรยากาศของงานนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้ว งานหน้าก็เจอที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลพระรามสองพระรามเก้านะครับ เราจะไปถ่ายบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศของในงานก่อนเลยนะฮะว่ามีอะไรบ้างในงานนี้นะฮะอ่าครับเดี๋ยวเชิญชมบรรยากาศเลยครับ
あんなに大きな夢がある
นี่คือบรรยากาศของงานนะฮะ น่ารักมากนะฮะ เป็นแหล่งรวมแสงสั่งแถวนี้ครับพาโรก็มานะครับอันนั้นนารุโตะนะฮะ นะนี่ครับบรรยากาศ ถ่ายรอบๆนะฮะบรรยากาศของงานนะฮะ นะ บรรยากาศ สดๆนะฮะ เดินเชิญครับเดินรอบๆนะฮะเดินรอบๆ
เราทำยังไงวงนี้สอง
เนี่ยแต่งแต่งตัวเข้ามากัน อันนี้จุดรวมพลนะฮะจุดรวมพล เนี่ยเนี่ย เนี่ยรวม แต่งน่ารักครับน่ารักนะฮะน่ารัก เท่ฮะโห เพิ่มเยอะจังวะ เท่มากมายฮะดูครับ ครับนี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะฮะ ก็เหมือนจะไม่มีอะไรมากแต่ก็โอเคฮะ เป็นแหล่งรวมมิตรของ เหล่าคนดังฮะเหล่าคนดัง นั่นเดอะแก๊งนะฮะเดอะแก๊งไข่ นะฮะเนี่ย นะนี่คือบรรยากาศโดยรวมนะฮะ นะฮะนะครับรวมฮะมีทั้งสื่อมวลชน จากนิตยสารต่างๆนะฮะแล้วก็ตามด้วย ผู้คนสัญจรไปมานะฮะเหมือนไม่มีอะไร เหตุการณ์ปกติ เดี๋ยวต้องหาล้อกันนี้ได้ นะครับ อ่านี่คือบรรยากาศการงานคร่าวๆนะฮะก็เดี๋ยว รายละเอียดเดี๋ยวงานอย่างนี้ยังงานยังไงก็ มาที่นี่เองนะฮะ ที่ห้าง มาบุญครองนะครับเรา ให้ถ่ายทอดบรรยากาศที่เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับผมแล้วท่าน มา ท่านชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็เชิญมาเลยครับงานนี้ รวมเหล่าสาวกของคอสเพลย์ น่ารักครับพูดได้คำเดียวว่าน่ารักมากสวยสง่า ทุกคนหล่อเท่ด้วยบอกให้ โอเคครับขอจบการรายงาน